สวัสดีครับ วันนี้บิรุซังก็อยู่ที่ประเทศฮ่องอยู่ที่เกาะ Hong Kong นะอ่าวันนี้ก็ เปลี่ยนเครื่องจากกรุงเทพไปโตเกียวนะ แวะที่ Hong Kong ประมาณ ห้า ชั่วโมงก็เลยออกมาหลั่นล้าหาอะไรกินกันตอนกลางวันดีกว่านะ แต่จริงคือไม่อยากกินเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันยังอิ่มอยู่เลยเดี๋ยวเมื่อเช้าก็ แอร์ก็เสิร์ฟบนเครื่องมาเดี๋ยวบินตอนบ่ายก็เสิร์ฟบนเครื่องอีกแต่ว่า อ่ะเราไปดูแล้วกันถ้าเกิดสมมติหิวก็กินถ้าเกิดไม่หิวก็เดินเล่นอย่างเดียวอ่ะ มีเวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงอยู่ข้างใน Hong Kong อย่างนี้นะบริษัทก็เลยเลือกที่จะไปที่จิมซาจุยเพราะว่ามันเป็นแหล่ง เขาเรียกอะไรแหล่งช้อปปิ้งแหล่ง ร้านอาหารเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ถามที่อ่า tourist information เขาก็บอกวิธีไปก็คือให้นั่งอ่านั่ง อ่าเขาเรียกอะไร Airport Express ใช่ไหมไปลงที่เกาลูนแล้วก็จากเกาลูนเนี่ยนั่งสาย เค สอง มั้งอ่าฟรีไปลงที่โรงแรมมาโคโปโลแล้วก็ตรงนั้นคือย่านช้อปปิ้งละเราก็ไม่ต้องเสียค่ารถบัสเพิ่มบิวซังก็ซื้อตั๋วรถ รถไฟนะในราคา เก้าสิบ เหรียญนะคือไปกลับแบบ วันเดียวภายในวันเดียวนะแบบไปกลับนะเพราะฉะนั้นมันก็ถูกกว่าแบบไปและกลับคนละวันนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวอะไรได้มากน้อยแค่ไหนคงไปเที่ยวอะไรไม่ได้มากแต่ว่าไปเดินเดินดูในเมืองแล้วกันแก้กลุ้มรอเครื่องบินห้าชั่วโมงไม่รู้ทำอะไรเดินเล่นดีกว่า
The train to Tsing Yi,
นี่นะ ตอนนี้ก็เวลา
Kowloon and Hong Kong will arrive in four minutes.
สิบ เอ็ดนาฬิกา สองนาที นะ บิวซันจะต้องกลับมาให้ทันขึ้นเครื่องตอนอ่าสิบสี่นาฬิกา สามสิบนาที มาลุ้นกันว่าจะทันหรือเปล่า นี่อันนี้ก็คือไปถามที่ Tourist Information เมื่อกี้นะเขาบอกพอลงที่สถานีเกาลูนแล้วเรียบร้อยนะเราก็ออกที่ทางออก B นะแล้วก็ต่อด้วยรถบัส เค สอง ไปที่โรงแรมมาโคโปโรเขาบอกใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า นาทีจากสนามบินนะ อ่ะรถไฟมาแล้ว
請小心月台空隙。請小心月台空隙。Please mind the gap.
อ่ะนั่งมาตรงนี้แล้วกันนะ บนรถไฟเขาก็จะมีที่ไว้ของอย่างนี้ให้ด้วยนะก็ยกของไว้เองนะ แล้วก็ที่ที่นั่งเนี่ยเขาก็จะมีเป็น ปลั๊กสำหรับให้เสียบชาร์จแบตได้อย่างนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะแล้วก็มีเป็นอ่าชาร์จ ยู เอส บี ด้วย ในรถไฟก็จะประมาณเช่นนี้ นี่อันนี้ก็คือสายรถไฟอันคันนี้นะขบวนนี้นะเริ่มต้นที่ airport นะแล้วเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ หยุดสถานีที่อันนี้หนึ่งไม่ไม่ลงหยุดสถานีที่สองเลยก็คือเกาลูนนะจะลงที่สถานีชื่อว่าเกาลูนนะ มังกรเก้าตัวนั่นเอง
一個愉快嘅旅程。
อันนี้บิรุซังก็นั่งถอยหลังมานะ
歡迎乘搭機場快線，本班列車前往青衣站、
เพิ่งจะออกจากสนามบิน ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีถึง
九龍站和香港站。祝各
โหนี่ตรงหน้าสถานีซินยี่นะ มีคอนโดมีลานกีฬาสวนสาธารณะเต็มไปหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นย่านที่อยู่อาศัย
下一站九龍，下一站九龍。Next station Kowloon。
ถึงสถานีเกาลูนตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาที ยี่สิบนาทีถึงยี่สิบห้านาทีนะก็ไม่นานเกินไป เดี๋ยวเราออกทางออก B แล้วกันแล้วก็ไปขึ้นรถสาย เค สอง เพื่อที่จะไปจิมซาจุยกัน นี่เลย Exit B นะเป็น Free Shuttle Bus นะ Exit B ขึ้นไปตรงนี้เลย เราขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตามไปเรื่อยๆอันนี้คือ Exit B แล้วก็ตามป้ายเข้าไป ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็ดูป้ายไปเรื่อยๆนะ Exit B โอเคเรามาถูกทางละ นี่คือ Exit B นะ แล้วก็ไป Airport Express Shuttle Bus ตรงนี้ อันนี้เจอ เค สาม ละ เค สาม คือป้ายม่วงๆนี้นะเดี๋ยวเราไป เค สอง อ่ะ เค สอง คือส้มๆตรงนี้อ่ะไม่ยากไม่ยาก อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตารางรอรถบัสนะบิรุซังก็ต้องรอรถบัสอีกสิบเอ็ดนาทีนะมันจะวิ่งทุกๆสิบสองนาที คือมาปุ๊บมันก็ออกมาปุ๊บก็ออกเลย เขาบอกว่าให้บิรุซังไปลงที่อ่าโรงแรมมาโคโปโลนะ เป็น stop ที่สามนะ ตรงนั้นน่ะจะคือ อ่าอะไรนะจิมซาจุยทั้งย่านเลย
八七一家，对，要七一家，七月底去重生班，重生班就再造啊。
ทำไมเขาก่อสร้างกันทั้งเมืองเลยเนี่ย
班主任韩有凤，身家清白，你有小三一大堆的不明白啊。会会做那个新。
ตอนนี้บิวซังก็ออกมาที่โรงแรมมาโคโปโลแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นกันแถวๆนี้สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่เลยโรงแรมมาโคโปโลนะ อากาศตอนนี้นะ เย็นกว่าเมืองไทยนิดนึง แต่ก็ยังร้อนอยู่เพราะประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศานะ เห็นเขาบอกบนเครื่องบินนะนะ เราก็มาเดินเล่นที่อ่าตรงท่าเรือนะ ตึกสูงๆที่เราเห็นฝั่งนั้นนะก็จะเป็นฝั่ง Hong Kong นะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเกาลูนอยู่ ตรงนี้มันจะเป็นท่าเรือที่ท่าเรือด้วยแล้วก็ท่ารถเมล์ด้วยนะ มันจะมีพวก เรือเดินสมุทรอย่างเช่นเรือสตาร์ครูซอะไรเงี้ยมาจอดตรงนี้ด้วย นี่ไงที่บอกว่าเรือเดินสมุทรก็คือเรือลำนี้เลยเรือสตาร์ครูซนะ ใครที่เคยดูบิรุซังไป ล่องเรือที่เมดิเตอร์เรเนียนนะ เรือลำใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะเนี่ยแบบนี้เลย ก็มาสามารถ ล่องกันได้ที่ Hong Kong ก็ได้นะ เรือ Star Cruise บิรุซังก็เคยล่องล่องเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น Star Cruise ของเมืองไทยนะ ล่องไปเวียดนามเนี่ย นี่เลยเรือลำใหญ่มากๆ แต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าเรือที่เคยล่องที่ เมดิเตอร์เรเนียนนะ แล้วมองไปทางด้านซ้าย ตรงนั้นจะเป็นฝั่งเกาลูน ไม่ใช่ฝั่งเกาลูนฝั่ง Hong Kong ซึ่งครั้งที่แล้วที่บิวซังเปลี่ยนเครื่องไปไอร์แลนด์บิวซังก็ ไปลงฝั่งนู้นแล้วก็ไปเที่ยวฝั่งนู้น เพราะฉะนั้นครั้งนี้บิวซังจะไม่ข้ามเรือไปเที่ยวฝั่งนั้นละ นี่ตรงฝั่งนี้มันจะเป็นพวกท่าเรือนะ ทางเข้าท่าเรือต่างๆนะ ก็สามารถซื้อตั๋วแล้วก็เที่ยวกันได้ตรงนี้เลย แต่เราไม่ไปกัน นี่เลยเรือข้ามฟากของ Hong Kong นะ เขียวขาวจะข้ามจากฝั่งเกาลูนไปยังฝั่ง Hong Kong ซึ่งอยู่ทางด้านนู้น น่ะเขากอดบิวซังไปตรงชิงช้าสวรรค์ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ ล่องเรือสำเภาถ้าใครจำไม่ได้นะ กลับไปดูคลิป Hong Kong บิวซังได้นะ ซึ่งมีอยู่หลายคลิปเหมือนกัน แต่ว่าคลิปนั้นถ่ายอะไรไปบ้างแล้วจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน จากตรงนี้นะ ถ้าเกิดเรามองไปไกลๆตรงนู้นเลยเนี่ย เราก็จะเห็นยอดของวิกตอเรียพีค นี่อันนี้ก็คือเป็น ตึกของวิกตอเรียพีคนะ จะมีมาดามทรุสโซอยู่ตรงนี้นะ ขึ้น cable car ไปชมข้างบนได้ อันนี้ก็เป็นมุมกลางวันของฝั่ง Hong Kong พอก่อนมาถ่ายเป็นมุมกลางคืน วันนี้ได้ดูมุมกลางวันบ้างอ่ะ อันนี้ก็คือ Hong Kong Convention Center ใช่ชื่อนี้เปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าประมาณนั้น อันนี้ช่างไฮถัง เป็น อะไรเนี่ยตึกช่างไฮถัง ไม่รู้เป็น department store หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหหน้าตึกนี้สวยมากเขาจัดแบบว่า อุ้ยไอศครีมแล้วแบบมีคงมีควันด้วยดูแล้วแบบน่ากินมากแล้วแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า เย็นขึ้นมาทันทีเลยทั้งที่อากาศมันก็ร้อน หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Heritage เอ่อเมื่อกี้ลงไปที่ subway นะลงไปปุ๊บแล้วมันโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย แต่ก็โอเคจำทางได้จำทางได้ เดี๋ยวมั่วๆเอาได้ อ่าอันนี้คือถนน Peking Road นะถนนปักกิ่งนะ แล้วอันนี้คือถนนอะไร Kowloon Park Drive ก็เดินวนไปวนมาอยู่นี่แหละ เดินไปเดินมามาก็กลับมาอยู่ที่เดิมมันเหมือนมันเหมือนคนหลงป่าก็ไม่รู้เนาะ คนอื่นเขากลัวว่าหลงพอหลงแล้วจะไปไม่ถูก คือบิวซังนี่คือยังไงก็ไปถูกอะเพราะมันหลงกลับมาที่เดิมเหมือนเหมือนหลงป่า ไม่ต้องกลัวหลงจะไปที่อื่นเลย อ่าดูเจอร้านคนไทยด้วย ร้านนี้ชื่อว่า ลังชาวไทยฟุกอ่ะ อ่าชาวไทยฟุกอ่ะมันมาจากคำว่าชาวไทยฟุกนั่นเอง จริงๆมั่วแต่ว่ามันชาวไทยฟุกจริงๆนะ อ่าแถวนี้ก็เริ่มเป็นย่านของกินแล้วก็จะมีหมูผงหมูแผ่นร้านขายของกินเยอะแยะเลยแถวนี้ ร้านขายยาก็มี เจอสิ่งที่คุณนายแม่ต้องการแล้วด้วยพวกบวยพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะซื้อให้ นี่เลยร้านขายยาถ้าเกิดคุณนายแม่มานะคุณแม่จะต้องแบบว่าหาชากินแน่ๆเลย อาดูตามในซอกซอยเนี่ยแล้วกันเดินเล่นในซอกซอยเอา ไม่ต้องไปไกลมากเดี๋ยวมันกลับไม่ทัน โอ้โห ร้านนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ อร่อยแน่ๆเลยคนต่อคิวยาวมาก คือร้านอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่เห็นหัวแถวเลย อ้าวไม่ใช่ต่อคิวกด เอ ที เอ็ม นี่หว่า ต่อคิวเข้าธนาคารกันโอ้ยไม่ใช่ นี่ไงเจอแล้วอย่างสิ่งที่คุณนายแม่ต้องการ เอาแบบผสมแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้เป็นแบบผสมแล้วกันอ่ะ เวลานี้แบบว่าน่ากินมากเลยดูสิมีเป็นภาษาไทยด้วยบะหมี่ลูกชิ้นปลา แต่มีบางเมนูนะแสดงว่าบางเมนูคนไทยไม่นิยมกิน กลัวคน Hong Kong อ่ะเวลาเขาพูดทีเหมือนตะคอกใส่เรายังไงก็ไม่รู้ แต่จริงๆมันคงไม่ใช่กระคอกมันคงเป็น ภาษาธรรมดานั่นแหละแต่เราเหมือนเหมือนตะคอกเขาเหมือนเขาตะคอกใส่เราเอง สัญลักษณ์ของ Hong Kong อีกอย่างก็คือความเกะกะไม่มีระเบียบของป้ายร้านค้าทำให้เป็นที่ดึงดูดตาสำหรับ คนเดินผ่านไปผ่านมา อันนี้เราก็มาโผล่ที่จิมซาจุยเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือถนนตรงจิมจิมซาจุยเลย ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้คือถนนนาธานโรดหรือเปล่าไม่แน่ใจ หาป้ายบอกไม่เจอ อ่ะเดินเล่นดูนู่นดูนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา รีบกลับสนามบินกัน ตอนนี้เราก็กำลังนั่ง free shuttle bus กลับไปยังสถานีเกาลูนนะ ได้ไอเดียอย่างหนึ่งคือว่า รถบัส free shuttle bus เนี่ยมันมีหลายสาย และแต่ละสายเนี่ยมันจะวิ่งไปตามพวกแหล่งชุมชนหรือแหล่งช้อปปิ้งต่างๆเนี่ย ทำไมเราไม่เลือกนั่งรถบัสอันนี้ในการชมเมืองดูล่ะ อ๋อตรงนี้มันจะเป็น park เป็นสวนของ Hong Kong มันมีสวนสาธารณะในเมืองอีกด้วย อาบิวซังก็ลงรถบัสมาเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็ถึงที่สถานีเกาลูน station นะเราก็ไปขึ้นรถไฟกันเลย นี่ขึ้นไปทาง airport ตรงนี้ ลงไปเลย ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นรถไฟมุ่งหน้าถอยหลังกลับไปยัง airport แล้วนะ นี่เลยจากเกาลูนใช่ไหมแล้วก็ตรงไป ซิงยี่แล้วก็สุดท้ายที่ airport ตรงนี้ อุ๊ยมันมีลำโพงตรง ตรงที่นั่งให้ฟังด้วย เราได้ยินคนเดียวคนอื่นไม่ได้ยิน อุ๊ยตรงนี้เป็น หน้าผาฮวงซุยเป็นแบบว่าฮวงซุยดีฮวงจุ้ยดีมากก็เลยมาตั้งฮวงซุยตรงนี้ จริงๆฮวงซุยกับฮวงจุ้ยมันอันเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะคลิปเปลี่ยนเครื่องที่ Hong Kong ก็จบลงที่สถานไม่สถานีอ่ะสถานี airport นะของ Hong Kong นะ คลิปหน้าบิรุซังจะพาไปไหนทำอะไรกินอะไรยังไงติดตามตอนต่อไป